วันว่างอ๋อตีหัวแม่ทำไม เห็ดถอบค่ะ ไหนตบมือแปะๆสิตบมือหน่อย เออเออเออ เออตบมือแปะๆสิ ตบมือ เอาใหม่เอาใหม่เอาตบมือแปะๆตบมือแปะๆเอาบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายสิ บาย ไหน สวัสดีค่ะ อืมเห็ดถอบอะ เห็ดถอบ เห็ดถอบ เพื่อนหนูเหรอเพื่อนหนูนี่เหรอ สวัสดีค่ะสิสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะได้ไหม สวัสดีค่ะ ไม่ถามละ ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานยิ้ม เออ บ๊ายบายอ๋อ ไม่ไหวละไปละบ๊ายบายบ๊ายบาย บาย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 .